ที่นี่ Denmark ค่ะ จุ๊ยเดินทางมาร่วมงานกับพรรคสังคมนิยมประชาธิปไตย หรือ Social Democratic Party พรรคการเมืองที่มีอายุ 151 ปี และมีหัวหน้าพรรคคุณเมตเต้เฟเดริกเซนเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่แล้ว ที่บอกว่าสมัยที่แล้ว ก็เพราะ Denmark เพิ่งผ่านการเลือกตั้งใหญ่ไปเมื่อ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้พรรค SDP ได้จำนวนสสเยอะที่สุดคือ 50 ที่นั่งจากทั้งหมด 179 ที่นั่ง คณะก้าวหน้าและพรรคก้าวไกลกำลังมีโปรเจกต์พัฒนาท้องถิ่นร่วมกับพรรค SDP ค่ะ ทริปนี้เราเลยจะได้ไปชมทั้งบรรยากาศการหาเสียงของผู้สมัคร แล้วก็เข้าไปดูว่าสภา Denmark หรือที่เรียกว่า Folketing หน้าตาเป็นยังไง
วันนี้จะอยู่ที่ Vordinborg นะคะ ในประเทศ Denmark ค่ะ ขับรถมาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็ถึงวันนี้เรามาติดตามผู้สมัคร ของพรรคสังคมประชาธิปไตยนะคะ ว่า เอ๊ะเขาเนี่ยหาเสียงเหมือนกับที่เราทำหรือเปล่าค่ะ
สาขาพรรคที่นี่มีออฟฟิศที่เรียกได้ว่าเป็นยานแม่ ใช้ประชุมวางแผนกลยุทธ์การหาเสียงแบบละเอียดยิบ ถ้าจะเข้าไปแนะนำตัวกับประชาชนแล้วก็จะต้องมีของขวัญเล็กๆน้อยๆติดไม้ติดมือเอาไว้เปิดบทสนทนา อย่างตอนเช้าคนไปทำงานก็เอาขนมปังไปแจกได้ หรือบ่ายๆทำงานกันมาเหนื่อยแล้วก็เอาโค้กไปแจกได้เหมือนกัน
Coke in the afternoon.
Coke in the afternoon when people are tired coming home from work.
เขาแจกของกระจุกกระจิกได้ กกต.ที่นี่ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ เขาไม่มาวุ่นวายกับรายละเอียดการหาเสียงของผู้สมัคร แต่จะให้พรรคการเมืองเปิดเผยว่าใครบริจาคเงิน แล้วก็มีค่าสมัครสมาชิกเท่าไหร่บ้าง มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ของพวกนี้จะออกแบบตามกลุ่มคน สถานที่และสภาพอากาศ เด็กเล็กที่มากับพ่อแม่ก็จะได้ปากกาไปวาดรูปเล่น
นี่ค่ะ คุณไบรอันของเรานะคะ
Man kan altid være klog bagefter.
เมื่อกี้มี เด็กๆมา
Du gjorde det bedste, det også godt.
วาดรูปเล่นนะ คะ
Og for resten af os altid.
วัยรุ่นหน่อยก็แจกถุงยาง คนมีอายุก็แจกขนม เข้าไปในเมืองเจอคนจูงหมา ก็แจกอาหารหมาได้ด้วย วันไหนหนาวโกโก้ร้อนนี่ดีงามสุดๆละ
Hi,
Hi.
what are you doing?
Well, we are handing out hot cocoa.
Oh.
Well, this one is something that all kids in Denmark used to do when they were in school. It looks like this at the beginning, and then you fold it up.
Mm-hmm.
It will have some questions about the candidate, which is me, and then you do like, you flip it like this.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I don't know if you have this in Thailand, but
We do.
you do.
Mm.
So this is like another way of making a folder so that we can hand out, especially to the kids.
Mm-hmm. So what are the questions in there?
Well, there are different questions. There are both questions about the candidate. That could be how many kids does Brian have? I have two. <laughs> And it could also be how many members are in parliament, or which date is our national date.
สังเกตว่าที่นี่เขาหาเสียงกันเงียบเชียบมากเลยค่ะ ไม่มีการเปิดเครื่องเสียงใดๆ มีคนแวะเวียนมาคุยแบบเรียบง่าย แต่ก็คุยกันนานมาก ผู้สมัครที่นี่เป็นคนธรรมดาค่ะ ขนาดรถที่เขาใช้หาเสียงก่อนช่วงที่จะเริ่มหาเสียงยังเป็นรถส่งลูกอยู่เลย วันนี้ติดสติกเกอร์เอามาใช้ทำงานได้แล้ว แล้วก็ไม่มีรถแห่นะคะ แล้วก็มีป้ายหาเสียงค่ะ ป้ายหาเสียงที่นี่มีขนาดเดียวนะคะ ดูง่าย มีภาพ ชื่อผู้สมัครพรรคแล้วก็ตัวอักษรประจำพรรค อย่าง SDP เนี่ยเป็นตัว A เพราะเป็นพรรคเก่าที่สุดเลยได้ตัวอักษรตัวแรกมาครอง เวลาติดก็ติดจากพื้นได้สูงขึ้นไปเมตรกว่าๆ ใครที่มาติดช้าก็ต้องติดสูงลิ่วขึ้นไปเลยค่ะ ข้อมูลบนป้ายก็อยู่บนบัตรเลือกตั้ง คนก็ไม่สับสน เห็นแล้วกาคนที่ใช่พรรคที่ชอบได้เลย ป้ายพวกนี้เป็นป้ายรีไซเคิลด้วย เป็นป้ายของการเลือกตั้งครั้งก่อนๆ เอามาใช้ซ้ำอีกครั้ง เพราะเขาต้องการโปรโมท Green Policy ของพรรคค่ะ
Hey, you're also the supporter, right?
Yes. Called Agnes.
Agnes, the supporter.
Agnes is a social democratic dog.
ชมการหาเสียงแบบมินิมอลสุดๆไปละ เราไปดูสภากันค่ะ สภา Denmark ชื่อว่า Folketing มาจากคำว่า Folk ที่แปลว่าผู้คน ส่วน Ting แปลว่าสิ่งของ รวมกันไปมาได้ความหมายว่าที่ที่รวมตัวกันของผู้คน สภาที่เห็นอยู่นี้ ปัจจุบันก็มีสถานะเป็นวัง ชื่อว่า Christianborg สถาบันกษัตริย์ที่นี่ก็ยังใช้วังนี้รับแขกบ้านแขกเมือง ไปพร้อมๆกับที่เป็นสภาของประชาชน Denmark ใช้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งก็คือควีนมาร์กาเร็ตที่ 2 แม้ว่าเมื่อ 173 ปีที่แล้ว Denmark ได้เปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองโดยกษัตริย์มอบอำนาจให้ประชาชนผ่านรัฐธรรมนูญฉบับแรก แต่ควีนก็ยังมาเปิดประชุมสภาตลอด ควีนจะมาพักที่ห้องนี้ค่ะ แล้วก็เข้าไปนั่งที่ตรงนี้ด้านบน ห้องประชุมใหญ่ของสภา Denmark อบอุ่นมาก เพราะมันไม่ขนาดใหญ่โตมโหฬาร สสจะนั่งกันตามพรรคของตัวเอง เรียงตามซ้ายขวา ซึ่งก็คืออุดมการณ์ฝ่ายซ้าย แล้วก็ฝ่ายขวา แล้วก็เรียงกันตามอาวุโสด้วย ส่วนรัฐมนตรีจะนั่งแยกออกไป ประชาชนก็เข้าฟังประชุมสภาได้ นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะด้านบน อยู่เหนือสสในสภาอีก เป็นสัญลักษณ์แทนการตรวจสอบสภาจากประชาชน พวกรูปปั้นในสภาก็เตือนใจให้สสทำงานอย่างเที่ยงธรรม แล้วก็ซื่อตรงต่อประชาชน สิ่งที่แตกต่างจากสภาไทยอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือ สภา Denmark มีงานศิลปะเยอะมากๆ ตามโถงทางเดินและห้องต่างๆ อย่างนิทรรศการศิลปะที่แสดงการมีส่วนร่วมทางการเมืองของผู้หญิง เพราะสภา Denmark ยังไม่พอใจสัดส่วนผู้หญิงในสภาที่มีแค่ 26% เอง ประเทศอย่างฟินแลนด์เขามีตั้งเกือบ 50% ส่วนของไทย มี 16% ค่ะ อดีตนายก Denmark และประธานสภาจะเลือกศิลปินที่ตัวเองชอบมาวาดรูป portrait ของตัวเอง ส่วนสไตล์ก็ตามใจค่ะ แล้วแต่ใครชอบแบบไหนเลย มาดูความหรูหราของโถงรับแขกที่เป็นสัญลักษณ์ของระบบสภาคู่กันค่ะ โถงนี้อยู่ที่ชั้น1 ตรงมุมนี้สสและสวเขาเอาไว้มาเจอกันระหว่างประชุมค่ะ มันก็เลยได้ชื่อว่าโถงเดินเล่น แต่ Denmark ยกเลิกระบบสวไปตั้งเกือบ 70 ปีแล้ว โถงนี้เลยกลายเป็นสถานที่ให้มาเดินเล่นจริงๆไปซะงั้น สังเกตดูดีๆนะคะ ผนังสภานี้มีลวดลายวาดไว้ด้วย เป็นลายดอกไม้ยาวถึง 268 เมตร คนวาดชื่อราสมุสลาเซน เขาวาดเอาไว้เตือนใจพวกสส แต่เตือนใจแบบจิกจิกกัดกัดแสบแสบคันคันนะคะ อย่างใช่ว่าไก่ทุกตัวจะขันปลุกยามเช้าได้ ความหมายของมันก็คือ ใช่ว่าทุกคนจะเป็นสสแล้ว จะทำงานได้เสียเมื่อไหร่ สสเดินมาอ่านก็ต้องมีสะดุ้งกันบ้างล่ะ พรรคการเมืองจะมีห้องอยู่ในสภาค่ะ พอหมดสมัยก็ต้องเปลี่ยนห้องกันให้วุ่น เพราะขนาดห้องไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับว่าเขาได้จำนวนสสเท่าไหร่ ห้องนี้เป็นของพรรค SDP อยู่กันแบบเรียบๆง่ายๆเลย ที่นี่มีบริการช่างทำผมด้วย ทั้งสตาฟทั้งสสก็มาใช้ได้ แต่ต้องจ่ายตังเองนะ หรือแบบที่ไม่มีในไทยแน่ๆ ก็คือปาร์ตี้ค่ะ สภา Denmark จัดปาร์ตี้ช่วงก่อนเลือกตั้งได้ เอาไว้แนะนำพรรคการเมืองให้กับประชาชน คนก็เข้ามาปาร์ตี้ในสภาตอนกลางคืนได้ ในห้องนี้เขาเหลือร่องรอยเอาไว้ให้ดู จริงๆ สภาก็ไม่ได้หน้าตาแบบนี้ทุกวันนะคะ เดินดูสภาที่นี่แล้วก็รู้สึกนะคะว่ามันไม่ได้เป็นสภาของท่านผู้ทรงเกียรติ เพราะประชาชนเข้าถึงแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของสภาที่นี่ตลอด ที่นี่เลยให้ความรู้สึกเหมือนกับที่ทำงาน สสก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเอง ประชาชนก็ตรวจสอบสส แม้กระทั่งควีนเองก็ต้องทำหน้าที่เป็นประมุขใต้รัฐธรรมนูญ ตลอด 3 วันที่ผ่านมาจุ๊ยได้มาเยี่ยมชม Denmark แม้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ก็ยังทำให้จุ๊ยมองเห็นได้ว่าใจกลางสำคัญของระบบการเมืองแบบ Denmark คือผู้คน และรากฐานของประชาธิปไตยแบบ Denmark ก็คือการพูดคุยกัน การพูดคุยและการรับฟังคือกุญแจสำคัญในการขับเคลื่อนการเมือง มันแทรกซึมอยู่ในทุกอนูของสังคม และแสดงออกมาในรูปแบบของอาหารหมา โกโก้ร้อน หรือหน้าตาของรัฐสภา หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ในศึกเลือกตั้งการเมืองไทย แต่มันจะเกิดขึ้นได้ พวกเราทุกคนต้องร่วมเรียนรู้ เข้าใจ และเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงไปด้วยกันค่ะ